คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا قد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا إخوة الإيمان أوصيكم وإياي بتقوى الله اتقوا الله اتقوا الله حيثما كنتم إن الله يحب المتقين พี่น้องที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านตักเตือนตัวเราทุกๆคนให้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรักบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ ให้การดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าเรานั้นจะเลือกลงมือกระทำในสิ่งใด หรือไม่กระทำในสิ่งใดให้มีคำว่าตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเงื่อนไข สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทั้งหลายมันส่งผลแก่เราในการดำเนินชีวิตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ดุนยาที่เราอยู่ ชั่วเวลายาวนานแค่ไหนก็ตาม60ปี70ปีหรือ100ปี แต่เมื่อไปเทียบกับโลกอาคิเราะห์แล้ว1วันในโลกอาคิเราะห์ นั้นเท่ากับ 1,000 ปีในโลกดุนยา นั้นเท่ากับว่าช่วงเวลาชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอยู่นมนาน มันเป็นเพียงแค่ชั่วเวลาชั่วครู่เดียวโลกอาคิเราะห์ แต่ชั่วเวลาที่เราอยู่ในชีวิตในดุนยานี้เอง มันจะเป็นปัจจัย ที่ทำให้เรานั้นมีชีวิต ความสุขอับดันอับดาในโลกอาคิเราะห์หรือไม่ หรือมันจะเป็นสาเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรานั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกอาคิเราะห์ หรือไม่ พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทั้งหลายครับการดำเนินชีวิตอยู่ในดุนยา เราก็ต้องอยู่ แต่อาคิเราะห์เราก็ต้องไป ในท่ามกลางเศรษฐกิจของโลกปัจจุบัน เรื่องราวต่างๆปัจจัยยังชีพต่างๆเป็นเรื่องยาก แต่พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทั้งหลายขอให้เรานั้นมั่นใจเถิดในการที่เรานั้นเป็นผู้ศรัทธา เรานั้นเป็นมุมิน เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำความดีต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เจริญรอยตามในแบบฉบับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชีวิตจะต้องได้ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อย่าทุ่มเทในดุนยา จนสุดท้ายแล้ววินาที แห่งความตายได้มาถึง ความสำเร็จในดุนยาหรือความล้มเหลวในดุนยาไม่ได้มีความหมายแก่เราอีกต่อไป อย่าทุ่มเทในดุนยาจนกระทั่งเรานั้น การตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ และให้เรานั้นได้ตระหนักคิดเสมอว่าการที่เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์จะให้เรานั้นได้ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสว่ามันอามิละอามัลันซอลิฮัน มินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุอ์มิน ผู้ใดก็ตาม ที่ปฏิบัติความดี กระทำในอามันที่เป็นอามันที่ซอเลห์ ไม่ว่าจะเป็นบุรุษหรือสตรีโดยที่เขานั้นเป็น มิน ฟะละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ คนที่ทำดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการันตีว่า ดังนั้นเราจะทำให้ชีวิตของเขาได้ดีอย่างแน่นอน ปัจจัยที่จะทำให้ชีวิตได้ดีคือการที่เรานั้นเป็นบ่าวที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์นี่คือลำดับแรก ต้องมีอีหม่านที่บริสุทธิ์ ไม่ข้องแวะ ในสิ่งที่ถูกเรียกว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ และสิ่งที่สองคือการที่เรานั้นจะต้องมีอามันที่ซอเลห์ ฟะละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ ดังนั้นเราจะทำให้ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ดีอย่างแน่นอน วะละนัจซิยันนะฮุมอะจเราะฮุมบิอะห์ซะนิมากานูยะอ์มะลูน และเรานั้นจะให้การตอบแทน เราจะตอบแทนซึ่งรางวัลแก่พวกเขา ซึ่งรางวัลแก่พวกเขาที่ดีกว่าที่พวกเขานั้นเคยได้ลงมือกระทำไว้ พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทั้งหลายครับนี่คือหลักฐานที่ยืนยันแก่ชีวิตของเราว่าการที่เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์มีอีหม่านที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตจะได้ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าอินนัลลอฮะลายัซลิมุมินัลฮะซะนะฮ์ ยุตอบิฮาฟิดดุนยาวะยุจซาบิฮาฟิลอาคิเราะห์ แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ทรงซอเลม ไม่ละเมิด บ่าวของพระองค์คนหนึ่งคนใดฮะซะนะตันแม้เพียงความดีเดียวที่เขาทำ อัลลอฮ์จะไม่ละเมิดพี่น้องครับในความดีที่เราทำการไม่ละเมิดก็คืออะไรวะตอบิฮาฟิดดุนยาวะยุจซาบิฮาฟิลอาคิเราะห์ อัลลอฮ์จะให้กับเขาด้วยกับความดีที่เขาทำเนี่ยในโลกดุนยา และจะตอบแทนให้กับเขา อีกครั้งในโลกอาคิเราะห์ ด้วยกับความดีที่เขาทำชีวิตของผู้ศรัทธาจึงได้ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์โดยมีปัจจัยหลักคืออะไรอามันที่ซอละห์นบีกล่าว ว่าอัมมัลกาเฟร ส่วนคนที่ไม่ใช่เป็นผู้ศรัทธาเป็นกาเฟร ยุตอัมบิฮะสนาติมาอามิลบิฮาลิลลาห์ฟิดดุนยา ส่วนคนกาเฟรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ซอลิม อัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่ซอลิมกับคนกาเฟรที่ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เขาขาดซึ่งอีหม่านแต่เขาทำดีเขาทำในสิ่งที่เป็นปัจจัยแห่งริสกี เขาทำการเยี่ยมเยียนเครือญาติเขาทำการบริจาค สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสาเหตุแห่งริสกีมาสู่ชีวิตของผู้ศรัทธาคนไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทำแบบนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ปัจจัยยังชีพแก่เขาเช่นกันในดุนยา ฮัตตาอัฟฎออิลัลอาคิเราะห์ ลัมตะกุลละฮูฮะซะนะตุจซาบิฮาจนกระทั่งไปถึงวันอาคิเราะห์เลยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิ่งดีกับเขาในดุนยาทั้งหมดจนกระทั่งถึงวันอาคิเราะห์และมันจะไม่เหลือความดีใดๆอีกแล้ว ที่อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนให้กับเขา นี่คือความแตกต่างพี่น้องครับชีวิตในการดำเนินชีวิตอยู่ในดุนยาของผู้ที่มีอีหม่านกับผู้ที่ไม่มีอีหม่าน ดังนั้นชีวิตของเราต้องเข้าใจกระบวนการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ ทำไมเราถึงเกิดคำถามในบางครั้งกับคนที่เขาไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาได้ดี ก็นบีบอกแล้วอัลลอฮ์จะให้เขาได้ดีเพราะเขาทำดีแต่อัลลอฮ์ให้เขาแค่ดุนยาฮัตตาอัฟฎออิลัลอาคิเราะห์ลัมตะกุลละฮูฮะซะนะตุจซาบิฮาไม่เหลืออะไรอีกเลยเมื่อไปสู่โลกอาคิเราะห์ที่อัลลอฮ์จะต้องตอบแทน นี่คือสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาได้ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ การได้ดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับบ่าวผู้ศรัทธาอีกหนึ่งอย่างคือ การที่มีความพอ การที่มีความพอเพียงไม่ทุกข์ร้อน จะมีมากมีน้อยไม่ทุกข์ร้อน จะมีมากมีน้อยยังเป็นบ่าวที่ดีขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้คำว่ากอนาอะห์ แก่คนคนนั้นที่ปฏิบัติดี ใครอยากที่จะมีความสุขใจ ในวันที่มีมากใครอยากที่มีความสุขใจในวันที่มีน้อยต้องเข้าใจคำว่ากอนาอะห์ กอนาอะห์ความเพียงพอเราต้องเข้าใจและรู้จักสี่อย่างนี้นะครับหนึ่งเราต้องรู้จักเรื่องของริสกี สองเราต้องรู้จักในเรื่องของความดี สามเราต้องรู้จักในการเป็นเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสี่เราต้องรู้จักความตายที่รอเราอยู่ ต้องรู้จักสี่อย่างนี้พี่น้องครับ สี่อย่างนี้มาจากใครเป็นอย่างไรเราต้องรู้จักเรื่องริสกีรู้จักความดีรู้จักอัลลอฮ์และรู้จักความตายท่านฮัสซันอัลบอศรีบอกว่าอาลิมตุอันนะริสกีลันยะคุซะฮูอะฮัดุนฆอยรี ท่านฮัสซันอัลบอศรีบอกว่าฉันรู้ดีว่าริสกีของฉันนั้นใครหน้าไหนก็ไม่มีวันที่จะเอาไปจากฉันได้ ฟะอิตตมะอันนะกอนบี หัวใจฉันเลยมีความสุขสงบ วะอาลิมตุอันนะอามาลีลายะกูมุบิฮิกอยรีฟัสตะกอนตุบิฮิวะฮดี และฉันรู้ดีว่าอามันความดีของฉันนั้นลายะกูบิฮิกอยรี ไม่มีใครมาทำแทนฉันได้ ต้องทำเองฟัสตะกอนตุบิฮิวะฮดีฉันจึงง่วน ยุ่งอยู่กับการขวนขวายเร่งรีบในการที่จะสะสมความดีแต่เพียงผู้เดียว วะอาลิมตุอันนัลลอฮะบุตตอลิอุนอะลัยยะ และฉันรู้ดีว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงทอดพระเนตรมองฉันอยู่ ฟัสตะฮยัยตุอัยยะรอนีอาซียา ฉันจึงอาย ที่จะให้พระองค์นั้นได้เห็นฉันในสภาพที่ฉันนั้นฝ่าฝืน วะอาลิมตุอันนัลเมาตะยังตะซุรนีและฉันรู้ดีว่าความตาย รอฉัน ฉันรู้ดีว่าความตายรอฉันอยู่ ฟะดัตตุซาดะลิลิกออิร็อบบี ฉันจึงทำการอิสติอาดาตตระเตรียมซึ่งเสบียงเพื่อไปพบกับพระผู้อภิบาลของฉัน ดังนั้นวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทั้งหลายครับจงมั่นใจเถิดว่า อันใดที่เป็นริสกีของเรามันต้องเป็นเรา ต้องมั่นใจเถิดว่าการกำหนดริสกีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาตั้งแต่วันที่เราอยู่ในท้องของมัน ดังนั้นวันนี้อาญันไม่มาริสกีไม่ ให้เราพึงรำลึกอยู่เสมอว่าริสกีมีสองแบบด้วยกัน หนึ่งกำหนดแต่เดิม สองเพิ่มเติมระหว่างทาง กำหนดมาแต่เดิมได้ทุกคน ได้ทุกนามจะเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่ก็ตาม แต่ริสกีที่เพิ่มเติมระหว่างทางได้บางคน กำหนดมาแต่เดิมก็คือในวันที่เราอยู่ในท้องแม่นะพี่น้องกำหนดมาเลยครับอาญันของเราเมื่อไหร่ ริสกีของเรามีถึงเมื่อไหร่เท่าไหร่ ความสุขความทุกข์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรกำหนดมาแต่เดิมได้มาแล้ว แต่เพิ่มเติมระหว่างทาง คือคนที่เขานั้นประกอบอามันที่ซอแลห์เท่านั้น ประกอบอามันความดีที่ไปสอดคล้องกับคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสอดคล้องกับคำกล่าวของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระองค์นั้นจะทรงเพิ่มในริสกีให้กับเรา ดังนั้น จงคงไว้ซึ่งสภาพของคำว่ามุ วันนี้เราจะใส่เสื้อเราจะใส่เครื่องแบบใดๆก็ตาม เราจะมีคำนำหน้าชื่อว่าอะไรก็ตามหรือเราไม่มีอะไรเลย เราทุกคนต้องคงไว้ซึ่งตัวตนของความเป็นผู้ศรัทธาแล้วชีวิตของผู้ศรัทธาคนนั้นเขาจะได้ดีดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قد قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم فاشكروه على نعمته يزدكم الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM